สงสัยยังไม่ตื่น
มันติดยังไม่รู้มี
สวัสดีครับคุณนุกธนดลครับเป็นไงครับวันนี้ เรื่องเพลงแล้วก็เรื่องมาทำบุญกล่าวอะไรนิดนึงครับผม
โอ้ วันนี้ก็พูดได้ว่าเป็นขอบคุณครับป้าก้อยครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากๆนะฮะ เป็นวันเกิดของป๊ายปาย
ครับ
อันดับแรกเลยคือเป็นวันเกิดป๊ายปายแล้วก็เป็นวันดีของเขาด้วยคือวันนี้ได้รับ จักรยานใหม่
รถมอไซค์ใหม่
จักรยานใหม่ LA
นี่ไงนายห้างกับลูกน้องเล่นเหมือนกันแต่ว่าคนละแนว
คนละแนว
อันนี้จักรยานและมอเตอร์ไซค์ ก็ไปเขาได้รับเป็นวันรับรถด้วยวันนี้รับรถวันเกิดพอดีแล้วก็วันนี้เป็นวันดีด้วย ปล่อยเพลงฉันนภาเป็นเพลงของชื่อของเขาด้วยแล้วก็ตอนนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ 200,000 วิวภายในหนึ่งชั่วโมงโอ้สุดยอดมากๆครับพิเศษพิเศษมากๆเลย
สุดยอดมาก เออ
บอก FC หน่อยอย่าไปคอมเมนต์เยอะมันจะติดมาแรงเร็วเกินไปอันดับมันจะอยู่ไกล
โอ้
อ๋อ
อย่าไปคอมเมนต์บ่อยปล่อยให้แบบ
ใครๆก็ไม่ได้ไปลบออกนะครับ
<laughs> จริงๆอันนี้เรื่องจริง
คราวนี้ไม่มีใครคอมเมนต์เลย
ถ้าคือคอมเมนต์บ่อยๆเนี่ยมันจะติดมาแรงเร็วแต่ว่าน้องมันจะไปอยู่อันดับ
จริงทำไมไม่ให้คนแต่งให้
10 อันดับ 8
คนแต่งด้วย
แต่ถ้า
เอาคนแต่งถ่ายคนแต่งให้ดิ
ให้เครดิตคนแต่งหน่อยพี่สิ
โอ้แต่งครับพี่กู
พี่ถ่ายอยู่
ครับผมก็เพลงนี้มันแต่งมาจากชีวิต
อ๋อแล้วก็วันนี้ ชื่ออะไรนะ
ไอพี่กูแต่งพี่กูแต่ง
ไม่ใช่
ในวัดในว่า
คือพี่กูเขา
อ๋อ
จริงๆก่อนหน้า
เขาพูดน้อยเขาเป็นคนพูดน้อย
นี้เขาไปทำบุญมาแล้ว
อ่า
เขาไปทำบุญมาก่อนที่เพลงจะปล่อย หลายวันมากทำบุญให้กับเพลงนะครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้ยโอเค
ใช่ใช่
คุณกูใช่ไหม
วันนี้เขาก็ใส่เสื้อธนภามาเหรอ
วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะพี่ที่เขาจะอยู่ค่าย
เอ้าเขา
เฮ้ย
แต่
จะไปไหน
ไปไหน
พรุ่งนี้เขาจะบวช3
ยังอยู่อีกนะ
เดือนเต็มเลยบวชให้เพลง
เอ้ยกูอย่าไปพูดอย่างนี้นะโกนหนวดเขาก็โกนมาแล้ว
เขาโกนหนวดเพื่อฉันนภาครับเขาไว้มาตั้งแต่หน่อยเลย
เออว่ะแกกล้าได้ไงวะ
สุดยอดเลยครูไม่
เพื่อเพลงนี้โดยเฉพาะครับ
ไม่ใช่ลง
แต่งเองหรือว่าไปก๊อปปี้เขามาครับเพลงนี้
แต่งเองครับ
<laughs> ทำไมมันเพราะจังเลย คุณใช้จิตวิญญาณแต่ง
ทำไมคุณถึงแต่งเพลงนี้ออกมาได้
เมาครับวันนั้นเมา
เอ้า
ก็ได้จากประสบการณ์ไป กับน้องๆกันแหละครับผมไปตามงานตามอะไรก็เก็บคำมา
ไปทำกันย่ำไหนเนาะ
คนแต่งเหรอ เขาพูดแต่มึง
ไปเข้าไปทำบุญไปเดี๋ยวพี่เดินถือกล้องตามหลังไป
ปวดตัวพี่
ไปรับศีลรับพร
รับไหม
ฝากเหมือนเดิม
เนี่ย
เดี๋ยวพี่จะ เดี๋ยวพี่จะอันฝากกันไปกระเป๋าเนี่ยอันนั่งก็ได้
คือมัน มันตรวจอยู่แต่ว่า
ไม่ต้องรับไม่ต้องรับตัดสายทิ้งเลย โอเคเดี๋ยวนะกดเสียงเงียบนิดนึง เดี๋ยวมันจะ
ชงทิ้งไว้อย่างเงี้ยได้ไหม
ถ้ามีคนโทรเข้าให้ตัดสายทิ้งเลยนะ
ตั้งแล้วชงทิ้งไว้อ่ะใส่ถังน้ำแข็งเราไว้ได้
ให้ดูบรรยากาศทำบุญวันนี้นะครับ
คือให้ผ่านข้าวปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ให้เขาชงทิ้งไว้เลย มีแบบแยกน้ำแข็งไหมหรือยังไงถามเขาดิ
ไม่วัน มันหนัก
เจ้าของวันเกิด ไป
ไปอยู่ข้างหน้าสิคะ
ของนั่ง
แต่ว่า
แกไปให้เมียน้อยยังไม่รู้เรื่องเลยซื้อมาเยอะเลย กระเป๋าหายยังไม่รู้เรื่อง
ไม่ ที่ยึดมือว่า
เขาชินแล้วแบบชินจนเขาไม่ชินกับเขาไม่เบื่อมันเส้นมันบางแล้ว
ว่าไปเล่นได้แต่ติดกับเติบจบเติบเลย นะแต่ว่าไปไม่ได้
เขามีใบ
เหมือนเดิมให้เขาชง
ก็เหมือนบอก
ใส่เสียบ
เดี๋ยวขอ
แซ่บอย่ามาหลอนบ่
อันนี้ไม่
ปืนวุ่น
สลับกล้องไงวะ ปั๊บ
โอ้เราปืนไปวุ่น
นี่ไง
ครับ
ปั๊บแบบนี้
เองจริงๆเลย
เป็นยังไงบ้างลูกไป
ช่วงนี้ก็ อยู่แต่ขอนแก่นครับ <laughs> โควิด
เหมือนกันหมดแล้วเนาะพระเณรเหมือนกัน
พระอาจารย์ยิ่งตอนนี้ก็ยังพบญาติโยมปกติใช่ไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่เหมือนเดิม งานบางอย่างก็ยกเลิก
รักษาระยะห่าง
งานบวชก็ยกเลิกบ้าง
ครับ
แต่บางงานก็ ไม่เชิญแขก มีแต่พ่อแม่พี่น้องนิดๆหน่อยๆเมื่อเช้าก็บวช
แต่ที่นี่ปลอดเชื้อครับตรวจโรค2 รอบแล้วครับ <laughs> ไม่มีใครติด
ในวัดก็ไม่มี มีแต่ มาจองไว้ว่าจะเอาศพ มาเผา รายแรก ของขอนแก่นที่เสียชีวิต มาติดต่อไว้นานแล้วล่ะเพราะว่าเขากลัวว่า คนคนนี้อาจจะไม่ดีขึ้น เห็นข่าวว่าเสียตั้งแต่เมื่อวานนี้ มาเขาก็ทำเองหรอมั้งเจ้าหน้าที่ เห็นคุณหมอโรงพยาบาลเขามานี่แหละเมื่อวันก่อน เขาจะจัดการเองไม่ให้มา ญาติก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยว น่าจะเหมือนนักคอมแล้วมั้ง มาถึงวัดก็ขึ้น บ้านหลังสุดท้ายเลย คุยกับพี่แต้มอยู่ว่ายังไม่ได้เจอพี่สิงห์ ปีนี้ กฐินวัดศรีจันทร์จะบูรณะศาลา ขอกฐินหนึ่งกองจากบ้านสิงห์
ยินดีครับ ได้ครับได้ครับ
ช่วยบูรณะศาลา
ได้ครับ
ชั้นสองให้มันใช้ได้ปกติ
FC ได้ยินแล้วนะฮะ20,000 กว่าคนตรงนี้นะ เราจะมาทำกฐินกันที่วัดแห่งนี้นะครับ
อาศัย บ้านสิงห์
<laughs> เดี๋ยวจะแจ้งข่าวอีกทีหนึ่งนะครับ
ช่วย บูรณะ อันนี้หลวงพ่อก็ติดศาสนกิจที่บ้านหนองใหญ่
คันเว้าเลี้ยงกฐินเลี้ยงซ่องส่งบ่คอมเมนต์เด้ เงียบเด้
ช่วยกัน
20,000
ได้แล้ว 20,000 บาทเนี่ย 20,000 คน
สาธุ โอเคโอเคนะเดี๋ยวทำบุญด้วยกันนะครับ มีโอกาสแล้วก็ทำบุญร่วมกันเรื่อยๆนะครับตามแรงศรัทธานะครับ
ไม่ได้ใช้งานมา20 กว่าปีแล้วมั้งข้างบน
ยังจะไป
โอเค คนตำรับดี เรื่องรู้ว่า แม่มันปลื้มใจ
เป็นไม่รู้แค่มอง
ไอ้แต้มเบิ่งอันมีน้ำบ่อยู่ในหั้น
น้ำมันบ่ครับ
ตรวจเช็คไว้แหน่
งาว
ไม่อยู่ครับ
โอเค
อันหน่อย
อันนี้อิหยังนี่เต้าอิหยัง
แป้งเจิม
เฮ็ดผสมเรียบร้อยแล้วบ่
แกเพื่อน
เฮ็ดไปไหนก็ได้ เอาน้ำมนต์นั่นมาใส่
จะเปิด
ได้เหมือนกันอันไหนก็ได้
ได้เสมอ
ยกยาก
ก็ดีเลยซื้อง้อสักสามตัว ใส่รถกระบะตอนเล็กขึ้นมา
อ๋อ อู้สามตัวมาใส่น่ะ
ง้อบามันผมด้วยลอยเลือดลอย
อ๋อเป็นไงวะ
แพง
โอ้
ลูกไปเป็นนายฮ้อยที่ซุมื้อ
เลี้ยงงัว
ในหอยยันงัว
FC ซื้องัวมาให้เลี้ยง
เป็นพ่อนะ
มันบ่ยากดอกเลี้ยงงัวซุมื้อนี้บ่คือสมัยก่อน สมัยก่อนต้องเดินตามมันตลอด
ครับ
ซุมื้อนี้เอาไว้ในคอก กินเช้ากลางวันเย็น ก็จะมีแปลงหญ้า เลี้ยงงัวงาม
แม่นครับ
ปู่มาแล้ว
อลัน
อารันออ่างสระอารอเรืออากาศนอนนอน อารันนะชื่อเขา
อารันอารันลัน
อืม
อารันลัน
นี่ไงแก๊ปนี่ไงมันสั่งอยู่ หมูหันนะ
หมูหันอะไรอีก
ที่นี่ปู่ จากพรรษาเหรอ อายุ 93 พรรษา 72แจ้งความเรื่องการเด้อ
ถ้าพร้อมแล้วก็เอามาจับแขนเอาเด้อ
กราบหลวงปู่กันครับ กราบ
กราบพระพุทธรูปครับ
ไหว้พระสวดมนต์พร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตุติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิติตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวระณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุ มิจฉาจาราเวระณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสิเรนะสุขติยันติสีเรนะโภคสัมปทาสีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สังฆทานมาจับไปครับ สังฆทานกับปิ่นโตมาถือ
มาเอาใหญ่มาทางนี้น้ำ เอามาอันนี้ชุดหนึ่งโอเค
นี่เป็นวันเกิดของน้องอายุ 25 ปี
ไป
ไปครับ
นอนลุกเลย ครบไหม
ทำสังฆทาน
ครับ ครับน้องมาทำบุญสังฆทานถวาย
เอางั้นเอามาอีกชุดหนึ่งนะยกเอามาให้พี่ชุดหนึ่ง โอเค อ่ะที่เหลือก็ขยับไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จัดเครื่องสังฆทาน
เอาสังฆทานไปถือไว้ข้างหลังก็ได้ครับเดี๋ยวตอนถวายไฟออกมาถือไอ้
เป็นตัวก่อนแล้ว
ไม่ถือไอ้ อธิษฐานก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวจะพากล่าวคำถวายก่อน
อันนี้แต่แต้มกับปูถวายด้วย
กระจายไปข้างหลังด้วย
ได้บ่เก้าคำถวายเลยบ่
ได้อยู่ครับครูครับ
นั่นละเอาข้าน้องเอาคำถวาย
ข้างหลังให้ข้างหลังถือด้วยก็ได้ครับกระจายไอ้สังฆทานไปข้างหลังด้วยครับปิ่นโตก็ได้ก็ได้ ถือไว้คนละชิ้นสองชิ้นครับ ให้ได้บุญด้วยกัน
ขอบคุณ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาขั้นที่สะดวก
เท่าไหร่ก็น้อง
อายุ
ตายครับอายุเท่าไหร่ครับหลวงปู่ถาม
25ค่ะ
เศร้าหาครับปู เป็นจเพศผู้ดีครับปีนี้
เอา
เอา
ตั้งนะโมสามจบ
นะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ผู้นำเขาที่เนี่ย
ยกของขึ้นนะครับแล้วกล่าวตาม อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวรานิ
สัปปริวรานิ
ปฏิคันหาโต
ปฏิคันหาตุ
อัมหากังเจวะ
อัมหากังเจวะ
มาตาปิโต
มาตาปิตุ
อาทินันจา
อาทีนันจา
ยาตกานัง
ยาตกานัง
ทีฆารตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
สังฆทาน
สังฆทาน
พร้อมกับเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมกับเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมกับเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และแก่ญาติญาติทั้งหลาย
และแก่ญาติญาติทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
ครูอุปัชฌาย์อาจารย์
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ตลอดกาลละนานเท
ตลอิดกาลนานเทอญ
น
เอาถวายพร้อมกันถวายด้วยนะ
เอามายกปิ่นโตไปมาถวายหลวงปู่ก็ได้
ไปถวายหลวงปู่มา
ครับชุดนึงยกมาเลยครับชุดนึง
ช่วยกันช่วยกัน
เดี๋ยวให้ไปเข้าไปก่อนไป
เอาขาล่องนะครับ
อันแบ่งคนไปถวายคนนั้น
เอาผ้ามา
ถวายให้ครบ
พ่อไป
ทุกองค์
มีผ้าเอาผ้ามาให้เจ้าคน
หนูเข้าองค์นู้นก็ได้เดี๋ยวพี่เข้า เดี๋ยวนะปุ๊กต้องขยับมาเดี๋ยวนะ ต้องขยับไป
อันนี้ครบเลยบ่นะ
เดี๋ยวครับเอาเข้าไปเป็นรูปเลยครับสังฆทานแล้วก็
เออ
แม่รูปที่สองก็ได้ครับ
แม่รูปที่สองขยับไป รูปที่สี่ครับเดี๋ยวรูปที่สาม
เดี๋ยวถวายพร้อมกันนะจะได้
ตั้ง
แม่ครับเอา ให้ไปก็ได้
ถวายพร้อมกันถวายเลยนะ
เอาเขาฟังกันก็ได้
มี
นี่ด้วยนะแม่มา
เอาละครับพร้อมไหม ถวายปิโตก่อนนะครับ ถวายปิโตก่อน ถวายยกครับ ถวายสังฆทานครับ ถวาย ดอกไม้ อันนี้อาสนะพูด ครับ นั่งนี่ไป ปู่
เอาเวลามันมีน้อยจะพูดอะไรก็ไม่ได้เวลาจะเพลนะ รับพรนะ
รับศีลรับพรไปต้องกันเด้อ FC บาท
เป็นเจ้าเพศ ของโลกของหลาน กุศลส่วนที่กระทำนี่คือการคุ้มครองปกป้องลูกหลาน ให้รับความสุขกายสบายใจปราศจากโรคภัยไข้เจ็บภัยวิบัติทั้งปวง มีอายุวันนะสุขะพละปฏิภาณสถานสมบัติเจริญในหน้าที่การงานอยู่ยิ่งขึ้นไป ปรารถนาสิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จตามความมุ่งปรารถนา ไปมาในทิศทั้งสี่ขึ้นชื่อว่าความทุกข์ยากลำบากเข็ญใจจะได้ปรากฏขอให้ประสบพบเห็นแต่สิ่งที่เป็นมิ่งมงคล ดลบันดาลให้มีความสุขกายสุขใจตลอดกาลและนานเทอญ รับพรนี่นะ
หยาดน้ำกรวดน้ำครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา
อิติโย วิวัชชันตุสัพพ โรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโยสุขี ที อายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังมุทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง อาลัง ทโกธนวัฏโก สิริวัฒโกยสวัฒโกพลวัฒโกวนวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพทาทุกขโรคปยาเวราโสกาสันตุจุปัตถว อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาจยสิทธิตนังลาภังโสติปะกยังสุขังพลังสิริอายุจวะ สิทธิตนังลาภังโสติปะกยังสุขังพลังสิริอายุจ